คุณเคยคิดไหมครับ ว่าแค่หนึ่งปีชีวิตคุณสามารถเปลี่ยนจากศูนย์เป็นเงินล้านได้จริง ๆ ไม่ใช่เพราะโชคช่วย แต่เพราะการลงมือทำในสิ่งที่ใช้ ทุกวันนี้โอกาสมีอยู่รอบตัว ขึ้นอยู่กับว่าเราจะคว้ามันหรือไม่ ผมอยากพาคุณไปเห็นเส้นทางที่คนธรรมดาก็ทำได้ และถ้าคุณตั้งใจหนึ่งปีจากนี้ คุณอาจไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไป หนึ่ง. เวลาพูดถึงการทำช่อง YouTube หรือ TikTok หลายคนชอบเริ่มจากการคิดว่ายิ่งกว้างยิ่งดี ยิ่งจับทุกอย่างยิ่งมีโอกาส แต่จริงๆ แล้วมันตรงกันข้ามครับ ยิ่งคุณพยายามทำคอนเทนต์ที่ครอบจักรวาล คนก็จะยิ่งไม่รู้ว่าช่องคุณเป็นใครทำเรื่องอะไร จุดยืนอยู่ตรงไหน เปรียบเทียบง่ายๆ เหมือนคุณเดินเข้าตลาด แล้วเห็นร้านหนึ่งขายไปหมดทุกอย่าง ทั้งอาหาร เสื้อผ้า เครื่องครัว ของเล่น มือถือ ปัญหาคือคุณจะจำร้านนี้ได้ยากมาก เพราะมันไม่ต่างจากร้านอื่นที่จับฉ่ายเต็มไปหมด แต่ถ้าอีกมุมหนึ่งคุณเห็นร้านขายเฉพาะกาแฟดริปที่ตกแต่งร้านแบบเรียบง่าย เน้นอธิบายเรื่องรสชาติกาแฟอย่างเดียว เวลาคุณอยากกินกาแฟ คุณจะจำได้ทันทีว่าต้องมาร้านนี้ นี่แหละครับคือพลังของการเจาะตลาดเฉพาะ มันทำให้คนจดจำได้ง่ายกว่า และสร้างความแตกต่างชัดเจน ตลาดเฉพาะมันไม่ใช่ตลาดเล็กเสมอไป แต่เป็นการเลือกโฟกัสให้ชัดเจน คนที่ชอบเรื่องนั้นจริง ๆ จะเข้ามาติดตามคุณอย่างเหนียวแน่น ตัวอย่างเช่น ถ้าคุณทำคอนเทนต์เกี่ยวกับสุขภาพ คุณอาจจะเลือกแค่เฉพาะด้านอาหารคีโต หรือเจาะไปเลยเรื่องการลดน้ำหนักสำหรับคนวัยทำงานที่ไม่มีเวลาออกกำลังกาย ถ้าคุณพูดถึงพวกนี้ทุกวัน คนกลุ่มนั้นจะรู้สึกว่าช่องคุณเข้าใจปัญหาของเขามากกว่าคนที่ทำคอนเทนต์สุขภาพกว้างๆ ที่พูดทีเรื่องโยคะ ทีเรื่องนั่งสมาธิ ทีเรื่องอาหารเสริม ซึ่งฟังดูมีประโยชน์แต่ไม่เฉพาะเจาะจงกับเขา วิธีวิเคราะห์ว่าตลาดไหนควรเลือก เราต้องดูว่าสิ่งที่เราสนใจมีคนกลุ่มไหนที่เจอปัญหาเหมือนกัน และกำลังหาคำตอบ ลองคิดง่ายๆ คนจะกดติดตามเราเพราะเขาเชื่อว่าคลิปต่อไปเราจะช่วยเขาแก้ปัญหาได้ ถ้าคุณทำช่องคอนเทนต์แบบกว้างๆ ปัญหาคือเขาจะไม่มั่นใจว่าคลิปหน้าจะตรงกับความสนใจของเขาหรือเปล่า แต่ถ้าคุณเลือกตลาดเฉพาะ เขาจะมั่นใจว่ากดติดตามแล้วไม่เสียเวลา ทุกคลิปคุณพูดตรงจุดที่เขากำลังตามหา ข้อดีของการเจาะตลาดเล็กๆ แต่ชัดเจน คือคุณต้องแข่งกับคนทั้งโลกที่ทำเรื่องกว้างๆ เช่น ช่องตลก ช่องวาไรตี้ ช่องข่าว เพราะคุณไม่มีทางชนะด้วยทรัพยากรหรือทีมงาน แต่คุณสามารถชนะในตลาดที่ยังไม่อิ่มตัว คนไม่เยอะ และคุณเข้าใจกลุ่มนั้นดีกว่าใคร เช่น ช่องที่เล่าเฉพาะประสบการณ์ทำงานต่างประเทศ ช่องที่สอนเฉพาะวิธีขายของออนไลน์แบบ dropship ช่องที่เล่าเรื่องราวการเงินสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มทำงาน สิ่งเหล่านี้คือการจับตลาดเล็กแต่แน่น พอคุณเป็นเจ้าของพื้นที่นี้ไปแล้ว คนใหม่ๆที่อยากเข้ามาก็จะยากขึ้น เพราะคุณได้สร้างฐานความน่าเชื่อถือไปก่อน คอนเทนต์ที่จะทำให้คนติดตามและจดจำช่องคุณได้ง่ายในตลาดเฉพาะ คือคอนเทนต์ที่มีความสม่ำเสมอ และมีโทนชัดเจน ไม่ใช่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา วันนี้พูดเรื่องเงิน พรุ่งนี้ไปรีวิวท่องเที่ยว มะรืนไปเล่าเรื่องดารา คนจะงง แต่ถ้าทุกครั้งที่กดเข้ามาดู เห็นคุณพูดเรื่องเดียวกัน โฟกัสเหมือนเดิม คนจะรู้สึกมั่นใจว่าช่องนี้คือคำตอบในสิ่งที่เขาต้องการ และอีกอย่างที่สำคัญคือการใส่บุคลิกของคุณลงไป ไม่ใช่แค่เล่าเนื้อหาที่หาจาก Google ได้ แต่เล่าผ่านประสบการณ์ มุมมองหรือสไตล์ของคุณเอง คนจะจำช่องคุณได้เพราะคุณเป็นคุณ ไม่ใช่เพราะเนื้อหาแค่มีประโยชน์อย่างเดียว การขยายรายได้จากตลาดเฉพาะบน YouTube หรือ TikTok ทำได้หลายทางครับ สมมุติคุณเริ่มจากการทำคอนเทนต์ฟรีก่อน จนมียอดผู้ติดตามสักหลักหมื่นหรือหลักแสน คุณสามารถทำรายได้จากโฆษณาในตัวคลิป แต่สิ่งที่ต่อยอดได้ดีกว่าคือการขายผลิตภัณฑ์หรือบริการที่ตรงกับตลาดเฉพาะของคุณ เช่น ถ้าคุณทำช่องเรื่องการพัฒนาตัวเอง คุณอาจต่อยอดขายอีบุ๊กเกี่ยวกับวินัย ยี่สิบเอ็ด วัน หรือเปิดคอร์สสอนการจัดการเวลา ถ้าคุณทำช่องเรื่องสุขภาพ คุณสามารถขายผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่น่าเชื่อถือ หรือทำเมนูโปรแกรมอาหารให้คนสมัครรายเดือน ถ้าคุณทำช่องเรื่องการเงิน คุณอาจเปิดกลุ่มปิดเก็บค่าสมาชิกสำหรับให้คำปรึกษาส่วนตัว พอเรามีตลาดเฉพาะที่ชัดเจน ทุกการต่อยอดจะง่ายขึ้น เพราะเรารู้ว่าคนที่ติดตามต้องการอะไร และพวกเขายินดีจ่ายเพื่อแก้ปัญหาของตัวเอง ยิ่งตลาดเฉพาะชัดเจน คนยิ่งเชื่อว่าของที่คุณเสนอสร้างมาเพื่อเขาจริง ๆ ไม่ใช่ของทั่วไป สิ่งสำคัญคือการเลือกตลาดเฉพาะไม่ใช่การจำกัดตัวเอง แต่เป็นการปักธงว่าเราจะสร้างบ้านตรงนี้ให้แข็งแรงก่อน แล้วค่อยๆ ขยายออกไป ถ้าบ้านเรายังไม่แข็งแรงพอจะไปสร้างหลาย ๆ หลังพร้อมกันก็พังหมด แต่ถ้าคุณโฟกัสตลาดเดียวจนเป็นผู้นำ ต่อให้คุณจะขยายไปตลาดอื่นภายหลังก็จะง่าย เพราะคุณมีฐานแฟนที่เชื่อใจอยู่แล้ว ผมอยากให้คุณมองว่าการทำตลาดเฉพาะก็คือการเลือกสนามที่คุณถนัด และมีโอกาสเอาชนะได้จริง การเล่นในสนามใหญ่ที่ทุกคนวิ่งแข่งกันสุดแรง คุณจะเหนื่อยและหมดไฟ แต่การเลือกสนามที่เล็กกว่า ซึ่งตรงกับความรู้หรือความสนใจของคุณ มันจะทำให้คุณได้เปรียบ และเมื่อคุณยืนหนึ่งในสนามเล็ก ๆ นั้นแล้ว คนจะจำชื่อคุณได้ชัดเจนกว่า เป็นหนึ่งในหมื่นที่ทำเรื่องกว้างๆ ดังนั้นเวลาคิดทำช่องใหม่ อย่าเพิ่งถามว่าคอนเทนต์แบบไหนที่คนดูเยอะ แต่ให้ถามว่าคอนเทนต์แบบไหนที่จะทำให้คนจำเราได้ รู้ทันทีว่าถ้าอยากแก้ปัญหานี้ต้องมาหาเรา ถ้าคุณหาคำตอบเจอ ช่องของคุณก็จะกลายเป็นตัวเลือกแรกในหัวของคน และนั่นคือก้าวสำคัญที่จะพาคุณไปถึงจุดที่ทั้งมียอดผู้ติดตาม มีรายได้ และมีโอกาสต่อยอดจนเป็นธุรกิจใหญ่ได้ในอนาคตครับ สอง. ทำคอร์สออนไลน์ อีบุ๊กแล้วขายเอง เวลาพูดถึงการทำคอร์สออนไลน์หรืออีบุ๊กหลายคนอาจคิดว่ามันก็แค่สินค้าชนิดหนึ่ง เหมือนเสื้อผ้าหรืออาหาร แต่จริงๆ แล้วมันต่างกันมากในแง่ของคุณค่าที่ส่งต่อให้ลูกค้า เพราะสินค้าทั่วไปเราขายสิ่งที่จับต้องได้ใช้แล้วหมดไป แต่คอร์สออนไลน์หรืออีบุ๊กคือความรู้ ประสบการณ์ และมุมมองที่เราใช้เวลาสะสมมา แล้วบรรจุให้อยู่ในรูปแบบที่คนอื่นสามารถเข้าถึงได้ภายในไม่กี่ชั่วโมงหรือไม่กี่วัน คุณค่ามันคือการย่นเวลาให้คนเรียนรู้ สิ่งที่อาจใช้เวลาเป็นปีๆ กว่าจะเข้าใจได้ด้วยตัวเอง เมื่อเรามองตรงนี้เราจะเห็นว่าการขายคอร์สหรืออีบุ๊กจริง ๆ แล้ว มันคือการแลกเปลี่ยนความรู้และโอกาสที่มีคุณค่ามากกว่าสินค้าธรรมดาหลายเท่า คำถามที่คนเริ่มต้นเจอบ่อยคือ แล้วควรเริ่มจากอีบุ๊กหรือคอร์สออนไลน์ก่อนดี คำตอบที่ตรงไปตรงมาคืออีบุ๊กเหมาะสำหรับการเริ่มทดสอบตลาดมากกว่า เพราะต้นทุนต่ำกว่า ทำได้เร็วกว่า และเป็นเหมือนสนามซ้อม เพื่อดูว่าคนสนใจเนื้อหาที่เรานำเสนอจริงหรือไม่ สมมุติคุณอยากทำคอร์สสอนการจัดการเวลา การเริ่มเขียนอีบุ๊กเล่มเล็ก ๆ ขายก่อน จะช่วยให้คุณเห็นว่ามีคนยอมควักเงินจ่ายเพื่อหัวข้อนี้หรือเปล่า ถ้าอีบุ๊กขายได้ดี แสดงว่าตลาดต้องการ คุณจึงค่อยขยายไปทำคอร์สที่มีรายละเอียดมากขึ้น และราคาสูงกว่า แบบนี้คุณจะไม่เสี่ยงทำคอร์สใหญ่ที่ใช้เวลาหลายเดือน แต่สุดท้ายไม่มีคนซื้อ แล้วเราจะหาหัวข้อที่ใช่ได้อย่างไร จุดเริ่มต้นที่ดีที่สุด คือการถามตัวเองก่อนว่า เรามีความรู้หรือประสบการณ์จริงด้านไหน ที่สามารถเปลี่ยนเป็นประโยชน์ให้กับคนอื่นได้ และต้องดูด้วยว่าตลาดยังมีความต้องการอยู่หรือไม่ วิธีง่ายๆ คือ ไปดูในแพลตฟอร์มที่ขายคอร์สหรืออีบุ๊กอยู่แล้ว ว่าหัวข้อไหนขายดี หัวข้อไหนมีรีวิวเยอะ และยังมีพื้นที่ให้เราเข้าไปเพิ่มมุมมองใหม่ ๆ ได้ อย่าพยายามทำอะไรที่ตลาดอิ่มตัวแล้วโดยไม่มีความแตกต่าง เช่น คอร์สสอนขายของออนไลน์ทั่วไป ถ้าไม่มีมุมใหม่ มันก็จะจมไปกับคนอื่น แต่ถ้าคุณเจาะลงไปเฉพาะ เช่น การขายของออนไลน์สำหรับแม่บ้าน หรือการขายของออนไลน์โดยใช้ เอ ไอ ช่วย คนจะรู้สึกว่านี่คือสิ่งที่ออกแบบมาเพื่อพวกเขาจริง ๆ และพร้อมจะสนใจ ในแง่ช่องทางการขาย หลายคนสับสนว่าจะขายผ่านเว็บไซต์ตัวเองดีไหม หรือไปใช้แพลตฟอร์มกลางอย่าง Shopee หรือแพลตฟอร์มขายคอร์สที่มีอยู่แล้ว หรือใช้โซเชียลมีเดีย ที่จริงแต่ละแบบมีข้อดีต่างกัน ถ้าใช้เว็บไซต์ส่วนตัว คุณจะได้กำไรเต็ม และควบคุมทุกอย่างได้เอง แต่ต้องเหนื่อยทำระบบและหาคนเข้าเว็บไซต์ ถ้าใช้แพลตฟอร์มกลาง เช่น แพลตฟอร์มขายคอร์ส คุณเสียค่าธรรมเนียม แต่มีฐานลูกค้าที่เชื่อใจอยู่แล้ว ทำให้ขายง่ายขึ้น ส่วนโซเชียลมีเดียเหมาะมากสำหรับการสร้างการรับรู้ ดึงดูดคน แล้วค่อยปิดการขายในช่องทางอื่น หลายคนที่เก่งจริง ๆ จะใช้วิธีผสม เช่น สร้างคอนเทนต์ฟรีใน TikTok หรือ YouTube เพื่อดึงคนเข้ามา แล้วให้คนคลิกไปซื้ออีบุ๊กหรือคอร์สที่อยู่ในเว็บไซต์ส่วนตัว หรือในแพลตฟอร์มขายคอร์สอีกที แบบนี้จะใช้พลังจากทุกช่องทางมาหนุนกัน ข้อผิดพลาดที่คนทำคอร์สหรืออีบุ๊กเจอบ่อยที่สุด คือการคิดจากมุมของตัวเองมากเกินไป ไม่ได้เริ่มจากสิ่งที่ตลาดต้องการ หลายคนทำคอร์สที่ตัวเองอยากสอน แต่ไม่เช็คว่ามีคนอยากเรียนหรือเปล่า สุดท้ายเหนื่อยทำออกมาแต่ไม่มีคนซื้อ อีกข้อคือการพยายามทำให้สมบูรณ์แบบเกินไป กว่าจะเสร็จก็ใช้เวลานานและหมดแรงใจ ความจริงคือ คุณควรเริ่มจากเวอร์ชั่นเล็กก่อน แล้วค่อยปรับปรุงทีหลัง ข้อผิดพลาดอีกอย่าง คือไม่ลงทุนในการเล่าเรื่องหรือการนำเสนอทำให้เนื้อหาน่าเบื่อ ถึงจะมีประโยชน์แต่คนเรียนไม่จบ และสุดท้ายคือไม่คิดเรื่องการตลาด หลายคนมัวแต่โฟกัสการทำเนื้อหา พอเสร็จแล้วคิดว่าลูกค้าจะวิ่งเข้ามาเอง ซึ่งไม่จริงเลย คุณต้องคิดตั้งแต่แรกว่าจะโปรโมทยังไง ใช้คอนเทนต์ฟรีดึงคนแบบไหน และจะปิดการขายตรงจุดไหน ถ้าเรามองภาพรวมทั้งหมด เราจะเห็นว่าการทำคอร์สออนไลน์หรืออีบุ๊กไม่ใช่แค่การสร้างสินค้าหนึ่งชิ้น แต่คือการสร้างระบบคุณค่า ที่เริ่มจากการเข้าใจว่าลูกค้าต้องการอะไร สร้างเนื้อหาที่ตอบโจทย์นำเสนอในรูปแบบที่เข้าถึงง่าย และปิดการขายในช่องทางที่เหมาะสม ที่สำคัญที่สุดคือการสร้างความเชื่อมั่นว่าของที่คุณขาย ไม่ใช่แค่ไฟล์วิดีโอหรือไฟล์หนังสือ แต่คือการลงทุนให้กับชีวิตเขา ถ้าคุณสื่อสารจุดนี้ได้ชัด ลูกค้าจะไม่ลังเลที่จะซื้อ และยิ่งถ้าเขาได้ผลลัพธ์จริง เขาจะกลับมาซื้อซ้ำและบอกต่อด้วย ผมอยากให้คุณจำไว้ว่าการทำคอร์สหรืออีบุ๊กไม่ใช่ทางลัดหาเงิน แต่คือการสร้างสินทรัพย์ดิจิตอลที่ขายได้เรื่อยๆ ไม่จำกัดรอบ ยิ่งคุณทำดีตั้งแต่แรก มันก็จะกลายเป็นรายได้ที่ต่อเนื่อง และนี่คือเหตุผลว่าทำไมหลายคนที่เริ่มจากการเขียนอีบุ๊กหรือทำคอร์สออนไลน์ ถึงสามารถสร้างรายได้หลักแสนหรือหลักล้านในปีเดียว เพราะเขาไม่ได้ขายสินค้า แต่เขากำลังขายการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของลูกค้า และนั่นคือคุณค่าที่แท้จริงครับ สาม. ขายสินค้าดิจิทัล Digital Product หลายคนยังงงว่าทำไมสินค้าดิจิทัลถึงเป็นกระแส และทำไมคนถึงยอมจ่ายทั้งที่มันจับต้องไม่ได้คำตอบง่ายๆเลยครับ เพราะคุณค่าของมันไม่ใช่อยู่ที่ตัวไฟล์ แต่คือการแก้ปัญหาที่รวดเร็วและตรงจุด สมมุติคุณอยากได้เทมเพลต Presentation สวยๆสำหรับงานวันพรุ่งนี้ คุณอาจต้องนั่งทำเองเป็นชั่วโมง แต่ถ้ามีคนขายไฟล์ที่ทำเสร็จพร้อมใช้ คุณยอมจ่ายเงินไม่กี่ร้อยเพื่อประหยัดเวลาเป็นชั่วโมงแน่นอน หรืออย่างสมุด Planner ดิจิทัล คนซื้อเพราะมันช่วยจัดระเบียบชีวิตให้ง่ายขึ้น นี่คือคุณค่าที่จับต้องไม่ได้ แต่คนรู้สึกได้ทันที แตกต่างจากสินค้าทั่วไปที่ต้องผลิต เก็บสต็อก จัดส่ง แล้วกว่าลูกค้าจะได้ใช้ก็เสียเวลาเยอะ ความพิเศษอีกอย่างของสินค้าดิจิทัล คือมันขายซ้ำได้ไม่จำกัด คุณทำครั้งเดียว แล้วสามารถขายได้พันครั้งหมื่นครั้ง โดยไม่ต้องผลิตเพิ่ม นี่คือสิ่งที่ทำให้มันต่างจากการขายสินค้าจริง ที่ยิ่งขายยิ่งเหนื่อย แต่สินค้าดิจิทัล ยิ่งขายยิ่งง่าย เพราะระบบมันอัตโนมัติ ตัวอย่างเช่น คนทำไฟล์เทมเพลต Canva แค่สร้างครั้งเดียวแล้วอัปโหลดไปขายบนแพลตฟอร์ม วันหนึ่งอาจมีคนซื้อจากอีกฟากโลกตอนที่คุณกำลังนอนหลับก็ได้ นี่แหละครับ คือพลังของสินทรัพย์ดิจิทัล แล้วถ้าเพิ่งเริ่มต้นควรขายสินค้าดิจิทัลประเภทไหนดี ผมแนะนำให้เริ่มจากสิ่งที่ทำได้ง่าย ใช้เวลาสั้น และมีความต้องการชัดเจน เช่น เทมเพลตไฟล์งาน ปฏิทิน planner ไฟล์ checklist หรือ prompt เอ ไอ เพราะสิ่งเหล่านี้ทำไม่ยาก ไม่ต้องใช้ทักษะซับซ้อน แต่ตลาดต้องการสูง และคนเห็นแล้วเข้าใจทันทีว่าซื้อไปแล้วได้อะไร การเริ่มจากของเล็กๆ แบบนี้ ช่วยให้คุณทดสอบตลาดได้เร็วว่าคนสนใจแนวทางไหน ถ้าแนวไหนขายดี คุณค่อยต่อยอดไปทำสินค้าที่ใหญ่ขึ้น เช่น คอร์สออนไลน์ หรือแพ็กเกจไฟล์พรีเมียม เรื่องช่องทางการขาย อันนี้เป็นจุดที่หลายคนสับสน บางคนทำเว็บเอง บางคนใช้แพลตฟอร์มกลาง บางคนใช้โซเชียล จริง ๆ แล้วไม่มีคำตอบตายตัว แต่มันขึ้นอยู่กับเป้าหมาย ถ้าคุณอยากเริ่มเร็วที่สุด ใช้แพลตฟอร์มกลางอย่าง Etsy หรือ Gumroad ก็ง่าย เพราะเขามีระบบจ่ายเงินและส่งไฟล์อัตโนมัติแล้ว แถมยังมีฐานลูกค้าพร้อม แต่ข้อเสียคือคุณต้องแบ่งเปอร์เซ็นต์ให้แพลตฟอร์ม ถ้าคุณทำเว็บเอง คุณจะได้กำไรเต็มและสร้างแบรนด์ระยะยาว แต่ก็เหนื่อยกว่าตรงที่ต้องทำระบบเองและหาลูกค้าเอง ส่วนโซเชียลมีเดียเหมาะสำหรับการสร้างการรับรู้และสร้างความน่าเชื่อถือ พูดง่ายๆ คือใช้โซเชียลดึงคน ใช้แพลตฟอร์มเริ่มขาย และเมื่อมั่นคงแล้วค่อยสร้างเว็บเองเพื่อเก็บลูกค้าไว้ระยะยาว ข้อผิดพลาดที่คนส่วนใหญ่เจอเวลาขายสินค้าดิจิทัล คือการไม่คิดถึงคุณค่าจริง ๆ ของสินค้า หลายคนเอาไฟล์ที่ตัวเองคิดว่าน่าจะมีประโยชน์ไปขาย แต่ไม่ได้ทดสอบว่าตลาดต้องการจริงไหม สุดท้ายขายไม่ออก อีกข้อคือการทำสินค้าออกมาซับซ้อนเกินไป คนไม่เข้าใจว่าซื้อไปแล้วจะได้อะไรที่ชัดเจน คุณค่าของสินค้าดิจิทัลต้องสื่อสารได้ทันที เช่น บอกเลยว่าไฟล์นี้ช่วยคุณทำงานเร็วขึ้น สาม เท่า หรือ planner นี้จะช่วยให้คุณจัดตารางชีวิตไม่พัง อีกข้อที่พลาดกันบ่อยคือทำเสร็จแล้วไม่โปรโมท คิดว่าลูกค้าจะเจอเอง ซึ่งจริง ๆ ไม่มีใครรู้จักสินค้าคุณจนกว่าคุณจะให้เขาเห็น การตลาดจึงสำคัญพอๆกับการทำสินค้าเลยครับ แล้วกลยุทธ์ที่จะทำให้สินค้าดิจิทัลขายได้ต่อเนื่องคืออะไร คำตอบคือ คุณต้องสร้างระบบไม่ใช่ขายทีละไฟล์แบบหวังพึ่งดวง ระบบที่ว่าคือการสร้างช่องทางดึงลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆ เช่น ทำคอนเทนต์ฟรีใน YouTube TikTok หรือเพจ แชร์ความรู้เล็กๆ น้อยๆ แล้วพาคนไปสู่สินค้าดิจิทัลของคุณ อีกอย่างคือต้องสร้างสินค้าหลายระดับ เช่น เริ่มจากไฟล์เล็กๆ ราคาไม่แพงเพื่อดึงลูกค้าใหม่ จากนั้นมีสินค้าพรีเมียมราคาสูงสำหรับคนที่อยากได้มากกว่าเดิม วิธีนี้จะทำให้คุณไม่ต้องหาลูกค้าใหม่ตลอดเวลา แต่ใช้ลูกค้าเก่าซื้อซ้ำและอัปเกรดไปเรื่อยๆ ถ้ามองลึกกว่านั้น สินค้าดิจิทัลไม่ใช่แค่การขายไฟล์ แต่คือการสร้างแบรนด์ส่วนตัวหรือแบรนด์ธุรกิจที่คนเชื่อถือ เมื่อคุณขายอะไรซ้ำๆที่ช่วยคนแก้ปัญหาได้จริง ลูกค้าจะจำชื่อคุณได้ แล้วเวลาคุณออกสินค้าใหม่ เขาจะกล้าซื้อทันที เพราะเขาเชื่อว่าของคุณมีคุณภาพ นี่คือเหตุผลว่าทำไมบางคนขาย planner หรือ template ใน Etsy แล้วสามารถทำเงินหลักแสนหลักล้านต่อปี ทั้งที่สินค้าเป็นแค่ไฟล์ธรรมดา แต่สิ่งที่เขาสร้างขึ้นมาคือ ความเชื่อมั่นและการตลาดที่ต่อเนื่อง สุดท้ายผมอยากบอกว่า ถ้าคุณกำลังคิดจะเริ่ม อย่ากลัวว่าตลาดจะเต็มแล้ว เพราะความจริงคือ คนยังต้องการสินค้าดิจิทัลใหม่ๆ ตลอดเวลา เพียงแค่คุณต้องหามุมที่ต่าง และสื่อสารคุณค่าได้ชัดเจน เริ่มจากของเล็กๆ ทำให้ขายได้จริงก่อน แล้วค่อยต่อยอดไปสู่สิ่งที่ใหญ่ขึ้น เมื่อคุณมีสินค้าดิจิทัลหลายชิ้นที่ขายได้ต่อเนื่อง คุณก็จะสร้างรายได้แบบที่ไม่ต้องแลกเวลาทำงานกับเงินตลอดชีวิต และนี่คือพลังที่แท้จริงของสินทรัพย์ดิจิทัลครับ สี่. AffiliateMarketing plus รีวิวสินค้า หลายคนเวลาเริ่มทำ Affiliate มักจะเลือกวิธีโปรโมตตรงๆ เอาลิงก์ไปแปะเฉยๆ เหมือนการบอกว่า ซื้อของนี้สิลดราคาอยู่นะ หรือรีบกดก่อนหมดเวลา ปัญหาคือวิธีแบบนี้เหมือนการขายตรง คนส่วนใหญ่จะปิดหนี เพราะเขารู้สึกว่าคุณไม่ได้สนใจเขา แต่สนใจจะเอาค่าคอมมากกว่า ตรงกันข้าม ถ้าคุณใช้วิธีรีวิวสินค้า มันจะเปลี่ยนบรรยากาศจากการขาย กลายเป็นการแบ่งปันประสบการณ์ เมื่อคนรู้สึกว่าคุณเล่าจากการใช้จริง มีเหตุผล มีทั้งข้อดีข้อเสีย ความน่าเชื่อถือมันจะสูงขึ้นแบบมหาศาล และเมื่อคนเชื่อถือ เขาก็พร้อมจะคลิกซื้อผ่านลิงก์ของคุณเองโดยไม่ต้องบังคับ รีวิวสินค้าที่ดีไม่ใช่การชมจนเวอร์ หรือพูดแต่ด้านบวก เพราะแบบนั้นจะดูน่าสงสัยมากกว่าชวนซื้อ รีวิวที่ดีควรมีองค์ประกอบสำคัญ อย่างแรกคือความจริงใจ คุณควรเล่าประสบการณ์จริงว่า ตอนใช้เจออะไรบ้าง ดีตรงไหน ไม่สะดวกตรงไหน ให้คนฟังรู้สึกว่าคุณไม่ได้มาหลอก อีกอย่างที่สำคัญคือต้องเล่าในมุมที่คนดูได้ประโยชน์ เช่น ถ้ารีวิวกล้องไม่ใช่แค่บอกว่าสเปคเป็นยังไง แต่ต้องยกตัวอย่างให้เห็นว่ากล้องนี้เหมาะกับใคร คนทำคอนเทนต์แบบไหนควรซื้อ อีกจุดที่ทำให้รีวิวมีพลัง คือการเปรียบเทียบกับสินค้าอื่น คนดูจะได้เห็นชัดว่าทำไมสินค้านี้คุ้มกว่า หรือเหมาะกับเขามากกว่า และที่ขาดไม่ได้คือการสาธิตให้เห็นจริง ไม่ว่าจะเป็นการลองใช้ ทดลองฟีเจอร์ หรือแสดงผลลัพธ์หลังใช้งาน สิ่งเหล่านี้ทำให้รีวิวมีน้ำหนัก และคนกล้าตัดสินใจ เวลาจะเลือกสินค้าหรือบริการมาทำ Affiliate สิ่งสำคัญคือมันต้องตรงกับกลุ่มเป้าหมายของคุณจริง ๆ สมมุติคุณทำช่องเกี่ยวกับการพัฒนาตัวเอง การไปรีวิวเครื่องครัวมันไม่เชื่อมโยง คนจะไม่คลิก แต่ถ้าคุณรีวิวหนังสือพัฒนาตัวเอง คอร์สออนไลน์ หรืออุปกรณ์ที่ช่วยเรื่องการทำงานประจำวัน แบบนี้โอกาสสูงกว่ามาก หลักคิดง่ายๆ คือ เลือกสินค้าที่แก้ปัญหาของผู้ชมได้ หรือช่วยให้ชีวิตเขาดีขึ้น อีกอย่างที่ควรดูคือค่าคอมมิชชั่น และความน่าเชื่อถือของแบรนด์ ถ้าสินค้ามีคุณภาพจริง คนซื้อแล้วไม่ผิดหวัง เขาจะกลับมาเชื่อถือคุณมากขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งตรงนี้เป็นทรัพย์สินระยะยาวของคุณเลยครับ แล้วแพลตฟอร์มไหนเหมาะที่สุด จริง ๆ แต่ละแพลตฟอร์มมีจุดแข็งของมัน ถ้าคุณใช้ YouTube ข้อดีคือรีวิวทำได้ละเอียด มีทั้งภาพเสียงและการสาธิตจริง คนดูจะรู้สึกเชื่อถือมาก ถ้าเป็น TikTok มันเหมาะกับการรีวิวสั้นๆ เน้นจุดขายชัดๆ ให้คนรีบตัดสินใจซื้อ ส่วนบล็อกหรือเว็บไซต์ จุดแข็งคือการทำ เอส อี โอ ให้คนค้นเจอผ่าน Google ใครที่หาคำว่ารีวิวมือถือรุ่นนี้ดีไหม ก็จะเข้ามาอ่านและเจอลิงก์ Affiliate ของคุณ สุดท้าย Facebook จะเหมาะกับการแชร์ประสบการณ์ การเล่าเรื่องและการสร้างชุมชน พูดง่ายๆว่า คุณควรเลือกแพลตฟอร์มที่ตรงกับนิสัยของคุณที่สุด ถ้าชอบพูดหน้ากล้องก็ YouTube ถ้าชอบทำคลิปไวๆก็ TikTok ถ้าชอบเขียนก็บล็อก และคุณยังสามารถผสมหลายช่องทางเข้าด้วยกันได้ เช่น รีวิวเต็มใน YouTube แล้วทำสั้นๆ ลง TikTok ดึงคนต่อยอด ข้อผิดพลาดที่มือใหม่ทำบ่อย คือพยายามรีวิวทุกอย่างที่มีลิงก์ Affiliate จนทำให้คนไม่รู้ว่าช่องหรือเพจของคุณโฟกัสอะไร สุดท้ายก็ไม่มีใครติดตาม อีกข้อคือการรีวิวโดยไม่ใช้จริงทำให้พูดไม่ตรงใจลูกค้า คนฟังออกครับว่าคุณไม่ได้สัมผัสของจริง การเอาภาพจากเว็บมาเล่าเฉยๆ ไม่มีน้ำหนัก อีกข้อคือการพูดเวอร์เกินไปจนดูเป็นโฆษณา แทนที่จะได้ความน่าเชื่อถือ กลับกลายเป็นเสียความน่าเชื่อถือ และข้อที่พบบ่อยที่สุด คือการไม่วางลิงก์อย่างเป็นระบบ บางคนซ่อนลิงก์ไว้ลึกมาก คนหาไม่เจอ บางคนไม่ใส่คำอธิบายให้ชัดว่า คลิกแล้วจะเจออะไร การหลีกเลี่ยงสิ่งเหล่านี้ได้ จะทำให้การรีวิว Affiliate ของคุณดูมืออาชีพขึ้น กลยุทธ์สำคัญที่จะทำให้ AffiliateMarketing ผ่านการรีวิวขายได้อย่างต่อเนื่อง ไม่ใช่แค่ครั้งเดียว คือการสร้างความสัมพันธ์ระยะยาวกับผู้ติดตาม คุณต้องทำให้เขารู้สึกว่าทุกครั้งที่คุณรีวิว เขาจะได้ข้อมูลที่ซื่อสัตย์และเป็นประโยชน์จริง ๆ ไม่ใช่แค่ขายของไปวันๆ เมื่อความเชื่อใจเกิดขึ้น ต่อให้คุณรีวิวสินค้าใหม่ เขาก็พร้อมจะคลิกผ่านลิงก์ของคุณโดยไม่ลังเล อีกกลยุทธ์คือการทำคอนเทนต์ต่อเนื่องเกี่ยวกับสินค้านั้น เช่น ถ้าคุณรีวิวโปรแกรมหนึ่ง คุณสามารถทำคลิปสอนใช้ เทคนิคการใช้งาน หรือการเปรียบเทียบเวอร์ชั่นใหม่ สิ่งเหล่านี้จะทำให้ลิงก์ของคุณไม่ตายไว แต่มีคนคลิกเรื่อยๆ แม้เวลาจะผ่านไปแล้วหลายเดือน ที่สำคัญคือ อย่ามองการรีวิวสินค้าเพื่อทำ Affiliate เป็นการขายของ แต่ให้มองเป็นการเล่าเรื่อง และช่วยตัดสินใจให้กับผู้ชม เขากำลังลังเลว่าจะซื้อดีไหม คุ้มไหม ของนี้เหมาะกับเขาหรือเปล่า ถ้าคุณช่วยเขาตอบคำถามเหล่านี้ได้ คุณก็จะได้ค่าคอมเป็นผลตอบแทน และเขายังรู้สึกดีที่ได้ตัดสินใจจากข้อมูลจริง ไม่ใช่จากการถูกยัดเยียด ดังนั้น ถ้าอยากเริ่มทำ Affiliate แบบยั่งยืน สิ่งที่ต้องจำคือ อย่าขายตรง ให้รีวิวอย่างจริงใจ เลือกสินค้าที่ตรงกับกลุ่มเป้าหมาย ใช้แพลตฟอร์มที่เหมาะกับสไตล์ของคุณ หลีกเลี่ยงการพูดเวอร์หรือรีวิวมั่ว และสร้างความต่อเนื่องในการให้ข้อมูล ถ้าทำได้แบบนี้ คุณจะไม่ใช่แค่คนที่แปะลิงก์ แต่คุณจะเป็นผู้แนะนำที่คนไว้ใจ และนั่นแหละครับ คือเส้นทางที่จะทำให้คุณสร้างรายได้แบบต่อเนื่องจาก AffiliateMarketing ได้จริง ห้า. ทำงานฟรีแลนซ์ออนไลน์ บวกใช้ เอ ไอ เพิ่ม speed ทุกวันนี้การทำงานฟรีแลนซ์ออนไลน์ มันเปลี่ยนไปจากเมื่อ สิบ ปีก่อนอย่างสิ้นเชิงครับ สมัยก่อนถ้าอยากเป็นฟรีแลนซ์คุณต้องมีทักษะเฉพาะที่ชัดเจน เช่น การออกแบบกราฟิก การเขียนโปรแกรม หรือการตัดต่อวิดีโอ ซึ่งต้องเรียนรู้หลายปีถึงจะมีงาน แต่ยุคนี้มันไม่เหมือนเดิมแล้ว เพราะอินเทอร์เน็ตเปิดโอกาสให้คุณเข้าถึงงานจากทั่วโลก และสิ่งที่สำคัญกว่าคือ มี เอ ไอ มาช่วยเป็นเหมือนผู้ช่วยส่วนตัว ที่ทำให้คนเริ่มจากศูนย์ ก็สามารถเร่ง speed ได้ไวมาก คุณไม่จำเป็นต้องเก่งที่สุดตั้งแต่แรก แต่คุณสามารถใช้ เอ ไอ มาเป็นตัวเสริมทำให้คุณทำงานได้เร็วขึ้น คุณภาพสูงขึ้น และรับงานได้มากกว่าที่เคย ถ้าเปรียบเทียบการทำงานรูปแบบเดิมกับฟรีแลนซ์ออนไลน์ คุณจะเห็นภาพเลยครับว่าต่างกันยังไง งานประจำแบบเดิม คุณต้องนั่งทำ แปด ชั่วโมง ได้เงินเดือนเท่าเดิมทุกเดือน ต่อให้ทำงานเร็วขึ้น ก็ไม่ได้ค่าจ้างเพิ่ม แต่ฟรีแลนซ์ออนไลน์ คุณยิ่งทำงานเร็ว คุณยิ่งรับงานได้มาก รายได้ก็ยิ่งเพิ่มขึ้นทันที และเมื่อมี เอ ไอ เข้ามา คุณสามารถทำงานที่เคยใช้เวลา ห้า ชั่วโมง ให้เหลือแค่ สอง ชั่วโมง หรือบางงานที่คุณไม่ถนัดเลย เอ ไอ ก็ช่วยให้คุณเริ่มต้นได้ง่ายขึ้น นี่แหละครับ คือเหตุผลว่าทำไมฟรีแลนซ์ออนไลน์ในยุคนี้มันเป็นโอกาสใหญ่กว่างานแบบเดิม แล้ว เอ ไอ ช่วยให้ฟรีแลนซ์ทำงานเร็วขึ้นยังไง ลองยกตัวอย่างง่ายๆ งานเขียนคอนเทนต์ สมัยก่อนคุณอาจต้องใช้เวลาคิดหัวข้อ เก็บข้อมูล แล้วค่อยๆ เขียนบทความยาวๆ แต่ตอนนี้คุณสามารถใช้ เอ ไอ ช่วยคิดไอเดีย ช่วยวางโครงเรื่อง หรือแม้กระทั่งร่างบทความเบื้องต้น จากนั้นคุณเอามาปรับแต่งให้เข้ากับสไตล์ของคุณ แบบนี้คุณประหยัดเวลาไปได้มาก งานออกแบบก็เช่นเดียวกัน เมื่อก่อนกว่าจะออกแบบโลโก้ หรือโปสเตอร์หนึ่งชิ้น อาจใช้เวลาหลายชั่วโมง แต่ตอนนี้คุณสามารถใช้ เอ ไอ สร้างร่างต้นแบบหลายสิบแบบในไม่กี่นาที แล้วคุณค่อยเลือกปรับ และใส่ความคิดสร้างสรรค์ของคุณลงไป งานวิเคราะห์ข้อมูลก็เหมือนกัน แทนที่จะนั่งคีย์ข้อมูลหรือสร้างกราฟเองทั้งหมด คุณใช้ เอ ไอ สรุป วิเคราะห์ หรือทำอินโฟกราฟิกให้เสร็จเร็วขึ้น คุณก็เอาเวลาไปทำสิ่งที่ต้องใช้การตัดสินใจเชิงลึกมากขึ้น พูดอีกแบบคือ เอ ไอ ไม่ได้มาแทนที่ฟรีแลนซ์ แต่มาเป็นเหมือนเครื่องมือที่ทำให้คุณกลายเป็นฟรีแลนซ์ที่ทำงานได้เหนือกว่าคนทั่วไป ลองนึกภาพนักวิ่งที่มีรองเท้าดีๆ คุณไม่ได้เก่งกว่าใครตั้งแต่เกิด แต่คุณวิ่งได้ไวขึ้น เพราะคุณมีเครื่องมือที่ช่วยคุณ ซึ่งนี่แหละครับ คือ เอ ไอ แล้วงานฟรีแลนซ์ประเภทไหนที่เหมาะกับการใช้ เอ ไอ มากที่สุด งานเขียนคอนเทนต์แน่นอนว่ามาอันดับแรก ไม่ว่าจะเป็นบทความ โพสต์โซเชียล หรือสคริปต์วิดีโอ เอ ไอ สามารถช่วยได้แทบทุกขั้นตอน งานออกแบบกราฟิกก็มาแรงมาก เพราะ เอ ไอ สามารถสร้างภาพร่าง ปรับโทนสี หรือสร้างภาพแนวใหม่ๆ ให้คุณเลือก งานตัดต่อวิดีโอเองก็เริ่มมี เอ ไอ มาช่วยตัดคลิปอัตโนมัติ ใส่ซับ และทำเอฟเฟกต์เบื้องต้นได้เร็วขึ้น งานแปลภาษา งานเขียนโค้ด งานทำ Presentation หรืองานวิจัยข้อมูล ล้วนใช้ เอ ไอ ช่วยได้ทั้งนั้น ความจริงก็คือ แทบทุกงานฟรีแลนซ์ในยุคนี้สามารถใช้ เอ ไอ เข้ามาเป็นผู้ช่วยได้ เพียงแค่คุณต้องรู้ว่าจะใช้มันตรงไหน และใช้ยังไงให้เกิดประโยชน์ที่สุด แต่แน่นอนครับ ทุกอย่างมีข้อจำกัด การใช้ เอ ไอ ในงานฟรีแลนซ์ก็เหมือนกัน ข้อแรกคือคุณภาพงาน ถ้าคุณใช้ เอ ไอ แบบตรงๆ ไม่ปรับแต่ง ผลงานอาจออกมาแข็งทื่อ หรือไม่ตรงความต้องการลูกค้า คุณต้องใช้วิจารณญาณของตัวเองเสมอ ข้อ สอง คือเรื่องลิขสิทธิ์ บางครั้งไฟล์หรือภาพที่ เอ ไอ สร้างอาจไปใกล้เคียงกับงานของคนอื่น ดังนั้นต้องตรวจสอบและแก้ไขให้ชัดว่าเป็นงานใหม่ของคุณจริงๆ ข้อ สาม คือความเสี่ยงเรื่องความน่าเชื่อถือ ถ้าลูกค้ารู้สึกว่าคุณเอาแต่พึ่ง เอ ไอ โดยไม่ใส่ฝีมือของตัวเอง เขาอาจไม่เห็นคุณค่าในงานของคุณ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ควรทำคือใช้ เอ ไอ เป็นผู้ช่วย แต่คุณต้องเป็นคนตัดสินใจขั้นสุดท้าย เพื่อให้ผลงานแตกต่างและมีเอกลักษณ์ แล้วถ้าเริ่มจากศูนย์ อยากเป็นฟรีแลนซ์ออนไลน์โดยใช้ เอ ไอ ควรเริ่มยังไง ผมแนะนำว่าเริ่มจากการเลือกทักษะที่คุณสนใจ หรือพอมีพื้นฐานก่อน เช่น การเขียน การออกแบบ หรือการตลาด จากนั้นเรียนรู้วิธีใช้ เอ ไอ ที่เกี่ยวข้องกับทักษะให้คล่อง ลองทำผลงานตัวอย่างออกมา แล้วไปโพสต์ในแพลตฟอร์มฟรีแลนซ์ เช่น Fiverr หรือ Upwork หรือแม้แต่หาลูกค้าเล็กๆ ในกลุ่ม Facebook หรือ ไลน์ เมื่อคุณได้งานจริง คุณจะเริ่มเข้าใจว่าลูกค้าต้องการอะไร และคุณจะใช้ เอ ไอ ช่วยแก้ปัญหาตรงไหนได้บ้าง
อีกอย่างที่สำคัญคือการสร้างตัวตนออนไลน์ คุณไม่ควรเป็นแค่คนหางาน แต่ควรเป็นคนที่มีผลงานให้ลูกค้าเห็น เช่น การทำเพจที่โชว์งาน การเขียนบล็อกเล่าประสบการณ์ หรือการอัพผลงานลง TikTok หรือ YouTube เพื่อให้ลูกค้าเห็นว่าคุณใช้ เอ ไอ ทำงานได้ไวและคุณภาพดี แบบนี้ลูกค้าจะมั่นใจและยอมจ่ายให้คุณมากกว่าฟรีแลนซ์ที่ไม่มีตัวตนเลย ผมอยากให้คุณจำไว้ว่า อนาคตของงานฟรีแลนซ์มันไม่ได้แข่งกันว่าใครเก่งกว่า แต่แข่งกันว่าใครปรับตัวและใช้เครื่องมือได้ดีกว่า การใช้ เอ ไอ อย่างชาญฉลาดไม่ใช่การโกง แต่เป็นการทำให้คุณทำงานได้คุ้มค่าเวลามากขึ้น คุณไม่ต้องนั่งทำทุกอย่างเองจนหมดแรง แต่ใช้ เอ ไอ ทำส่วนที่ซ้ำซาก แล้วคุณเอาเวลาไปสร้างคุณค่าในสิ่งที่เครื่องจักรแทนไม่ได้ เช่น การคิดเชิงกลยุทธ์ การเล่าเรื่อง การสื่อสารกับลูกค้า ดังนั้นโอกาสของการทำงานฟรีแลนซ์ออนไลน์บวกกับ เอ ไอ มันใหญ่มากจริง ๆ ครับ เพราะมันทำให้คุณเริ่มได้จากศูนย์ ไม่ต้องรอให้เก่งที่สุด แค่พร้อมจะเรียนรู้และลงมือทำ คุณก็สามารถสร้างรายได้ตั้งแต่วันนี้ และถ้าคุณทำต่อเนื่อง สร้างชื่อเสียง สร้างผลงาน คุณจะกลายเป็นฟรีแลนซ์ที่มีรายได้มากกว่าเงินเดือนประจำในเวลาไม่นานครับ
สุดท้าย หากคุณชอบเนื้อหา สาระที่ดีแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจ ช่อง สร้างฝัน ปั้นชีวิตด้วยตัวเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ